สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำสมเด็จวัดระฆังบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์ มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆสมาชิกในช่วงเทศกาลวันหยุด สงกรานต์นะครับ ช่วงนี้ ก็อยู่ใน ระยะ ของการเล่นสงกรานต์สาดน้ำ 13 14 15 นะครับ เพื่อนสมาชิกเห็นคลิปนี้ก็อยู่ใน วันที่ 14 นะครับ บางท่านก็ สาดน้ำสนุกสนาน บางท่านก็นั่งจิบน้ำชาน้ำปานะเย็นๆสบายๆ ดูลูกหลานเล่นสาดน้ำกัน กระทบกันนิดกระแทกกันหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ถือว่าปีละครั้ง เราก็จะได้มาเจอกันในช่วงวันหยุดแบบสนุกๆของประเพณีวัฒนธรรมไทย แบบนี้แหละครับ ก็จะมีน้อยคนนะครับ สงกรานต์นี้จะมานั่งดูเรื่องราวพระสมเด็จเนี่ยน้อยคน นอกจากว่าใจเราชอบ ถึงจะมานั่งดูเปิดคลิปดูเรื่องราวพระสมเด็จของ สิ่งที่ตนชอบนะ ชอบสายไหนชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้น นะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอา บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์เป็นพระในยุคช่วงต้นของยุคกลางนะครับ เราจะว่ายุคต้นก็ไม่ผิดนะ จะว่ายุคกลางก็ไม่ผิด เพราะ เขาก็จัดมาแบบนี้นะครับ ถามว่าจัดยังไงรู้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะศึกษาอ่านตำราค้นคว้าฟังเรื่องจากผู้มีองค์ความรู้ท่านก็บอกมาแบบนี้นะ ยุคต้นยุคกลางยุคปลาย ยุคต้นก็ 2,350 ถึง 2,390 นี่คือยุคต้น ยุคปลายก็ 2,391 ถึง 2,408 นี่คือยุคกลาง ยุคปลายก็ 2,409 ถึง 2,415 นะครับ เพราะว่า เจ้าคุณสมเด็จท่านมรณภาพ หรือสิ้นชีพตักไสในวันที่ 19 เดือนมิถุนายนกลางปี 2415 นะครับ ถือว่าเป็นยุคปลาย ในแต่ละยุคท่านก็แบ่งเป็น 3 ช่วง ช่วงต้นของยุคต้น ช่วงกลางของยุคต้น ช่วงปลายของยุคต้น ช่วงต้นของยุคกลาง ช่วงกลางของยุคกลาง ช่วงปลายของยุคกลาง ช่วงต้นของยุคปลาย ช่วง กลางของยุคปลายช่วงปลายของยุคปลายนะครับท่านก็แบ่งเป็นแบบนี้ถามว่าทำไมต้องแบ่งอย่างนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่า ผู้รู้เซียนทั้งหลายผู้มีพรรษาการ ผู้มีประสบการณ์เยอะท่านก็เล่าบอก ตำราก็เขียนไว้เป็นช่วงๆอาจจะ กำหนดหรือว่าแนวทางในการสร้างพระในแต่ละยุค แต่ละบล็อกพิมพ์เป็นเช่นนั้นนะจึงเป็นยุคชาวบ้านยุคโบราณหรือว่ายุคช่างหลวงนะครับ <coughs> เป็นมาแบบนี้ ทีนี้มาในคำถามที่เพื่อนคอมเมนต์มาองค์นี้ผ่านขมิ้นมานะครับ ถ้าใครติดตามพระมหามาเนี่ยก็จะบอกย้ำอยู่เสมอว่าขมิ้นเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอสงวนสิทธิ์ไว้ในความเชื่อแบบพระมหานะครับ เพราะว่า AI เครื่องมือวิทยาศาสตร์ก็มีพิสูจน์ได้ นะแต่ว่าช่วง เดือน2เดือนนี้ดังในโลกโซเชียลบางกลุ่มก็บอกว่าเครื่องมือ AI ระดับ เป็นล้านก็มีนะ ตรวจมา วัดค่าออกมาแบบนี้ เครื่องมือ AI เป็นแสนก็มีนะตรวจวัดค่าออกมาแบบนี้ แต่เอาเครื่องมือที่วัดมาแล้วถูกแล้วของเครื่องละเป็นแสนเนี่ยไปเข้าเครื่องละเป็นล้าน ไม่ใช่ เลยนะผิดเอาเครื่องมือ ระดับเป็นล้านที่พระสมเด็จผ่านการพิสูจน์มาเนี่ย มาให้เครื่องมือระดับเป็นแสนดูไม่ใช่ ผิด <laughs> นี่คือ AI หรือว่าคนป้อนข้อมูลเนี่ย แบบไหนกัน ถ้าสากลเนี่ยแท้ก็คือแท้ใช่ไหมครับตรวจเครื่องมือเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเครื่องมือเป็นล้านเนี่ย มันนิวเคลียสอิเล็กตรอนควอนตัมโมเลกุลความชื้นสสารแยกค่า หาแร่ธาตุหาคุณภาพหาความต่างใน แร่ธาตุต่างๆก็คงจะเสถียร เห็นไหมครับ แบบนี้มันทำให้คนที่ศึกษาพระสมเด็จด้วยพุทธคุณศึกษาพระสมเด็จด้วยองค์ความรู้ ศึกษาพระสมเด็จด้วยจิตใจที่สงบนิ่งมีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะอย่างพ่อใหญ่มหานี่เป็นต้นเลยนะ คนที่ศึกษาพระสมเด็จแบบ คือพระจะสวยไม่สวยดีไม่ดีใหม่หรือเก่าหรือยังไงก็ตามนี่ถ้าหากว่าท่านอยากศึกษา แบบ หวังครอบครองพุทธคุณเพื่อที่จะเอามาเป็นที่ยึดเหนี่ยวเตือนสติ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตามแบบฉบับของ เจ้าคุณสมเด็จดังความหมายในคาถาชินบัญชรที่ท่านรจนาขึ้นมาเนี่ยนะพระอสีติมหาเถระเป็นคนปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาทิศทั้งสี่ นะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็สมควรดังแก่การ ครองตนของคนนั้นๆนะครับ ถ้าเราคิดอย่างเงี้ย ก็จะสบายใจ เมื่อ AI เขาวัดค่าสแกนค่าไม่ถูกมันก็กลับเข้ามาสู่การมองด้วยตาของตัวเองสัมผัสด้วยใจ พ่อใหญ่มหาจึงเอาขมิ้นมาลงแบบบ้านๆแบบธรรมชาตินะ บางท่านก็บอกว่าพ่อใหญ่มหาถ้า ขมิ้นเนี่ย ถ้าปูนเปลือกหอยสุก นะมันก็แดงปูนเปลือกหอยดิบมันก็ไม่แดง นะ ก็เราก็ต้องมาศึกษาสมเด็จในแต่ละช่วงดังที่บอกมานะช่วงนี้มันอยู่ในช่วงไหนของยุคไหนนะหมายความว่าอยู่ในยุคไหนยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะอาจจะมีทั้งปูนเปลือกหอยสุกปูนเปลือกหอยดิบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พ่อใหญ่มหาจะดูหนึ่งความเก่าเนี่ยเราต้องรู้ว่าพระนี่เป็นพระยุคต้นถ้ายุคต้น200ปีนะ ถ้าเป็นยุคกลาง170ปี ยุคปลาย150ปีเลย ถ้าเรารู้ว่าพระเนี่ยเป็นพระยุคต้นแน่นอนความเก่าต้องประมาณว่า200ปี นะท่านเอาความรู้ดั้งเดิมความรู้ที่เรามีจิตใจที่เราสงบว่างเนี่ย เราอย่าเอาว่าอุ้ยพระองค์นี้ท่านต้องได้50ล้านพระองค์นี้ท่านต้องได้25ล้านพระองค์นี้ท่านต้องได้10ล้าน ท่านก็จะไปหาพระพวกนี้มันก็ไม่มีมันก็ไม่เจอแล้วท่านก็จะมาเข้าบริบทที่ว่าพระแท้นี่มันหายากพระแท้นี่มันน้อย มันก็จะเข้าสู่ใน ลักษณะของกลุ่มชนที่เขาต้องการที่จะปั่นราคาสร้างพระคอนเทนต์ขึ้นมาดังที่เห็นอยู่ในโลกโซเชียลอยู่ปัจจุบันนี้ถูกต้องไหมครับ นะ ดังนั้นเมื่อเราเจอลักษณะอย่างเงี้ย เราก็ต้อง เข้าใจว่าธรรมชาติเนี่ยมันถ้าเป็นพระยุคปลายใน150ปีเห็นไหมครับ เมื่อความเก่าประมาณนี้แล้ว ธรรมชาติเป็นยังไงสองนะธรรมชาตินะอ้าวเมื่อความเก่า200ปีแน่นอนเลยเนี่ยยุคต้นนะโอ้นี่ยุคต้นดังนั้นต้องมาดูธรรมชาติ ธรรมชาติมันเหมาะกับ200ปีเหมาะกับ150ปีไหม เหมาะกับ170ปีไหม มันต้องไปคู่กันนะครับเพื่อนสมาชิก อบทอดแช่เวฟเร่งให้เก่าครบ200ปีเนี่ยมันดูออกนะสายตาคนศึกษาสายตาคนที่แบบ ไม่อิจฉาริษยาสายตาคนที่แบบ ไม่เห็นพระชาวบ้านพระ ตาสีตาสาตามท้องถนนแล้วนี่ใจร้อนอยากได้ก็ไปสวดพระเขาว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้คือพวกเนี้ย พวกที่มีปัญหาทางจิตพวกที่ เรียกว่าขาดความอบอุ่นทางจิตใจพวกเนี้ยนะ คือไม่มีไม่เห็นไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขาก็จะเกิดฝ่ายตรงข้ามนะเป็นปฏิปักษ์กับฝ่ายตรงข้าม พวกนี้มันศึกษาทางจิตวิทยาได้นะ ดังนั้นเราต้องถ้าอยากได้อยากมีเหมือนเขาเนี่ยอย่าไปอิจฉาเขาอย่าไปสวดพระเขาตั้งใจปฏิบัตินะทำดีทำศีล ทำทานนะ ให้ได้ แล้วสิ่งที่ท่านต้องการมันจะมาเองท่านต้องทำจากตัวท่านท่านอย่าไปหวังอยากได้คนอื่นนะอย่าไปปล้นไปจี้เขามาอย่าไปสร้างวาทกรรมให้เกิดภพภูมิในจิตใจของท่านเข้าใจไหมครับ ดังนั้น เมื่อเรารู้ว่าเก่าระดับ150ปี แล้วธรรมชาติมันก็ต้องคู่กันไป นะ2 และ 3แล้วมามวลสาร มวลสารเป็นยังไงมวลสารนี่ มันใช่ไหมนะยุคต้นเขาก็จะมีพวกเม็ดแดงเม็ดดำนี่เยอะเหล็กไหลก็แยะนะพอมายุคกลาง ก็จะมาเจอกับพวก ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหพอมายุคปลายก็จะเป็นพวกดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองพวกนี้ แต่ยุคแต่ละสมัยก็มวลสารก็จะคละเคล้ากันไป บางครั้งชาวบ้านเนี่ยเขารู้ว่าสมเด็จท่านสร้างเขาก็สร้างบล็อกพิมพ์มาเองแล้วก็นำมวลสารมาเองด้วยก็มีนะเพื่อนสมาชิกมาให้หลวงปู่ท่านเปิดเนตรบล็อกพิมพ์แล้วก็ อธิษฐานจิตในมวลสารกดกันที่นั่นเลย หน้าบันไดบ้างกุฏิบ้างโบสถ์บ้างวิหารลานพระเจดีย์บ้างทำกันเพราะในยุคนั้นสมเด็จท่านแบบโอ้โหผู้คนแบบตื่นตาตื่นใจมากนะ จึงมีการสร้างพระประจำตระกูลสร้างพระในพิมพ์แปลกๆสร้างพระในรูปแบบที่เราไม่เคยเห็นแม่พิมพ์ดังนั้นพวกที่เห็นพิมพ์ก็จะบอกว่าผิดพิมพ์องค์นี้นะผิดพิมพ์ ผิดพิมพ์เลย แล้วถามพ่อใหญ่มหาว่าผิดพิมพ์ ชัดๆแล้วพ่อใหญ่มหาถามต่อว่าไอ้พิมพ์ที่ถูกคือยังไงเงียบไม่ตอบ พ่อใหญ่มหานี่ท้าให้พิสูจน์เลยว่าถ้าท่านเอาพิมพ์ที่ถูกต้องของท่านมาให้พ่อใหญ่มหาดูพ่อใหญ่มหาให้100,000เลย ให้100,000 บาทเลยแค่ท่าน สามารถนำองค์ที่คิดว่ามันถูกพิมพ์ในมุมมองของท่านน่ะเอามาให้พ่อใหญ่มหาดู นะให้100,000เงิน100,000ไม่เยอะหรอกครับ แป๊บเดียว นะไม่เยอะ ให้ได้นะท่านเอาพิมพ์ที่ถูกท่านมาแล้วพ่อใหญ่มหาทำไมจะกล้าท้าเพราะรู้ว่าคนนิสัยที่ชอบพูดว่าผิดพิมพ์เนี่ยไม่มีองค์ความรู้ขาดความอบอุ่นนะ แล้วก็ชอบยกตนข่มท่านชอบ โอ้อวดตัวเอง ไม่มีพระไม่รู้ว่าพิมพ์ไหนถูกและผิด เห็นไหมครับเหมือนเรา ตรวจการบ้านเด็กอะ ผิดนะลูกข้อนี้เด็กจะถามทันทีเลยว่าเอาครู ถูกคือยังไงครูต้องตอบได้นะเพื่อนสมาชิกปัจจุบันเนี่ยโลกโซเชียลวัยรุ่นปัจจุบันนี้เขาไม่ได้เหมือนแต่ก่อนไม่เหมือนพวกเรารุ่นยุค90นะ ถ้าข้อไหนผิดต้องบอกเด็กนะไม่งั้นเด็กไม่ยอมเลยนะปัจจุบันเนี่ย ครูครับไอ้ที่มันถูกคือยังไงต้องอธิบายให้เขาว่ากขคงในข้อนี้ผิดนะลูกผิดเพราะข้อนี้ถูกนะลูกถูกเพราะ นะอันนี้คือ ปรนัย นะแต่ถ้าเป็นอัตนัยเนี่ย อัตนัยก็จะแบ่งเป็น2อย่างคือคำถามเปิดคำถามปิดถ้าเป็นคำถามปิดนี่หนักเลยก็จะใช้กับวงการนักศึกษาแพทย์นิสิตแพทย์นิสิตวิศวะ หรือว่าเป็นความรู้เฉพาะทางเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นอัตนัยเขียนเนี่ยจะต้องมี คำตอบที่มันถูกต้อง ชัดเจนเลยต้องถูกแบบนี้ถึงจะได้ ผิดนิดเดียวเนี่ยก็ไม่ได้ นะ แต่ถ้าหากว่าเป็นคำถามปลายเปิดเนี่ย คืออันนี้จะรวมๆเลยนะอธิบายมาเทียบเคียงมา น้ำท่วมทุ่งมาแบบไหนให้คะแนนมากน้อยจะต้องบอกเขา มีเกณฑ์วัด ชัดเจน เห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกดังนั้นเราจะให้โจทย์เราจะบอกอะไรมันต้องมี คำตอบคำผิดที่ถูกต้องดังนั้นไอ้คนที่ถามพ่อใหญ่มหามาว่าผิดพิมพ์เนี่ย ท่านต้องตอบให้ได้ว่าพิมพ์ที่ถูกคือยังไงเอามาให้พ่อใหญ่มหาดู แล้วพ่อใหญ่มหาเนี่ยก็ทุกครั้งก็บอกว่าเป็น ความคิดเห็นส่วนตัวสงวนสิทธิ์ส่วนบุคคลในการลงเพราะพ่อใหญ่มหาศึกษาสะสมประสบการณ์มาแบบนี้นะท่านศึกษาประสบการณ์มาแบบท่าน เมื่อท่านไปเจอพระท่านก็ต้องตั้งสติ นะพิจารณาตริตรองใคร่ครวญเรื่องราวที่พ่อใหญ่มหาพูดมาทั้งหมดเนี่ยแต่ละยุคเนี่ยเป็นยังไงนะครับอย่างองค์เนี้ยองค์หลวงสิทธิ์คนเล่นพิมพ์ก็จะบอกว่าผิดพิมพ์นะ มีสองบล็อกพิมพ์นะ ที่มีหลังกระดาน หรือว่าหลังเสี้ยนไม้หรือว่าหลังวิเสนียดอย่างนี้นะของช่างหลวงสิทธิ์นะ แบบนี้ องค์นี้ผ่านขมิ้นนะเพื่อนสมาชิกถ้าใครเห็นใครจำได้พ่อใหญ่มาเคยนำมาลงแล้วนะนี่คือด้านหลังเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็องค์ที่เป็นหลังกระดานหลังเสี้ยนไม้หลังวิเสนียดเนี่ยดูซุ้มระฆังเขาจะไม่ชิดขอบเห็นไหมครับ ไม่ชิดขอบแต่ถ้าองค์หลังเรียบเนี่ยซุ้มระฆังเนี่ยก็จะชิดขอบนี้นะ ดังนั้นไอ้พวกเล่นพิมพ์บอกผิดพิมพ์นะถ้าเราเห็นพระสมเด็จขององค์เจ้าคุณเที่ยงอ่ะนะ เราจะรู้คำตอบเลย นะครับแล้วทีนี้องค์นี้คลาสสิกยังไง ทำไมพ่อใหญ่มหาจึงกล้าพิสูจน์จึงกล้าเอานำมาลง เรามาดูใกล้ๆนะ ดูใกล้ๆนะครับดูองค์นี้นะครับ ดูใกล้ๆแล้วก็จะเห็นให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ เรื่องราวทั้งหมดที่พ่อใหญ่มหาพูดมาเนี่ย ต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกที่ท่านมีความเห็นเป็นสัมมาทิฏฐินะเรียกว่า เป็นพุทธะได้นะรู้ตื่นเบิกบานนะ เพราะว่าพ่อใหญ่มหา พูดถึงบุคคลคนหนึ่งในคอมเมนต์มานะ คำถามคำพูดน่าจะเป็นคนในยุค น่าจะเป็นยุค 90 นะ เพราะว่าลักษณะการพูดการจาเนี่ยเต็มไปด้วยความ ระโมบ กิเลส นะเต็มไปด้วย ราคะจริตนะ อ่านคำถามก็รู้แล้วนะ เพื่อนๆสมาชิกครับที่บอกว่า ดูให้ดีคือตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเพื่อนๆเห็นเป็นก้อนขาวๆขุ่นๆแต่บางท่านก็เรียกว่าหินศิลาธิคุณนั่นแหละครับถ้าเอาตามหลักวิชาการหินศิลาธิคุณที่เราเคยเจอในตำราที่ครูบาอาจารย์ท่านเขียนไว้แต่ว่าหลายท่านก็เรียกว่าเม็ดพระธาตุก็ไม่ผิดหรอกครับเพื่อนสมาชิกนะแต่พระยมหาเต็มใจที่จะเรียกเม็ดพระธาตุนะเนี่ย เห็นไหมครับ คือสีอย่างเงี้ยเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆคือคราบน้ำมันตังอิวนะ คือการรอยแตกรอยปิ รอยร้าว เนี่ย องค์เนี้ยเม็ดแดงเม็ดดำครบนะครับ แล้วผ่านขมิ้นด้วยนะองค์เนี้ย เราจะเห็น พระพักของบล็อกพิมพ์ช่างหลวงศิษย์จะเหมือนผลมะตูมดังที่พระมหากล่าวแล้วนะ คลิปก่อนหน้านี้เอา หลวงศิษย์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์มาให้ดูทั้ง3หลวงเลยนะ พุทธศิลป์ต่างกันยังไงเอามาให้ดูแล้ว นะเพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับทีนี้ เมื่อเราเห็นเป็นเม็ดพระธาตุอย่างเงี้ย พ่อยมหาก็ ทีแรก ก็ชั่งใจอยู่นานนะว่าอยากจะลงขมิ้นไหม ก็ลองดูนะเมื่อเรา คาดคะเนพ่อยมหาว่าองค์นี้ยังไงก็ต้องผ่านแน่นอน ก็ผ่านจริงๆนะเพื่อนๆนะแต่บางท่านก็บอกว่ามันพิสูจน์ไม่ได้น้ำขมิ้นต่างกันนู่นนี่นั่นก็ไม่เป็นไรก็บอกว่าความเชื่อส่วนบุคคลไงครับนะ เนี่ย ถ้าท่านอยากลองก็ลองดูนะ ของกำนันคนดังนะพุทธมณฑลสายสี่บ้านท่านเป็นพิพิธภัณฑ์ท่านก็ไปศึกษาไปดูไปถามท่านได้ ไปศึกษาไปสนทนาธรรมกับท่านได้นะ เพื่อนๆดู เม็ดพระธาตุเม็ดนี้เห็นไหมครับ นะ แล้วหลายท่านก็บอกว่าองค์แตก เนี่ย น้ำมันจะต้องเป็นสีน้ำตาลไม่ใช่สีดำอย่างนี้นะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเลย ถ้าหากว่าองค์ไหนที่เป็นร่องแตกเนี่ยเป็น สีน้ำตาลอย่างสีอย่างเงี้ยสีอย่างเงี้ย นะ นี่แหละเขาให้เป็นสีอย่างนี้นะ ตรงร่องที่แตกพระที่แตกนะ แต่พระยมหาก็บอกไปแล้วมันไม่แน่เสมอไปองค์ที่มีสีอย่างนี้แสดงว่าท่านเพิ่งแตกเพิ่งร้าวผ่านกาลเวลามาจะเป็นพระในยุคต้นนะถ้าสีออกอย่างเงี้ยในร่องที่แตกนะแต่ถ้าเป็นพระยุคกลาง หรือว่า ยุคต้นนะ พระยุคต้นเนี่ยเขาก็จะคือมันนานเป็น200ปี170ปีก็จะเป็นสีลักษณะอย่างนี้ถ้าเป็นพระยุคปลายนะพระในยุคปลายเนี่ยก็จะออกสีลักษณะอย่างนี้นะในร่องเนี้ย ดังนั้นบางองค์ที่เราเห็นเป็นสีดำๆในร่องร่องที่แตกอ่ะนั่นแสดงว่าเป็นพระในยุคต้นๆเลยนะ เพราะว่า ผ่านกาลเวลามาเยอะนะเพื่อนๆเนี่ย เกิดการสนิมน้ำสนิมเหล็กเกาะเกิดกระติน เป็นไปได้เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับองค์นี้สวยงาม ดูพระพัก เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนะ ทุกครูบาอาจารย์แอดมินทุกช่องจะพูดเป็นเสียงเดียวกันคือมันเป็นจุดๆมันเป็นจ้ำๆข้างในนะเนี่ยปลอมเจ๊โรงงานเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ จับนี่แห้งแข็งกระด้างจับนี้แข็งมือเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุนะ แล้วเราดูด้านในซุ้มระฆัง เห็นไหมเขาจะมีร่องรอยนะยุบย่นหดเหี่ยวนะ เนี่ยเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆในบางเส้นเห็นไหมเพื่อนๆร่องรอยการแตกบางเส้นก็จะสีเนี่ยสีอย่างเงี้ยที่ไปมหาบอกเห็นไหม บางเส้นก็จะสีดำบางเส้นก็จะสีลักษณะอย่างเงี้ยนะ อยู่ที่เนี่ย พื้นอยู่ที่เวลา เนี่ยเพื่อนๆดูพระหัตถ์ เนี่ยสวยงามนะครับนี่คือด้านหน้า วันนี้พ่อมาก็อาจจะพูดยาวไปหน่อยนะเพราะว่าอยากให้เพื่อนเข้าใจ คนที่ไม่มีองค์ความรู้นะ ดูด้านในเห็นไหมครับ ดูด้านใน ซุ้มระฆัง เนี่ยเรียกว่าเหี่ยวย่นนะหดเหี่ยวนะ ลักษณะเป็นคลื่นยุบนะ เนี่ยคลื่นยุบยุบมากยุบน้อยหดเหี่ยวนะ ดูด้าน หน้ามาดูด้านหลังหลังวิเสนียดนะ ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกหลังวิเสนียดแต่พระมหาเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้นะ คือรอยข้าง ของเส้นน่ะเขาจะไม่เรียบตึงถ้าของเลียนแบบก็มีนะจะตึงเลยนะตึงเลย ตึงเลยนะ แต่ว่าของแท้เขาจะไม่ตึงเห็นไหมเพื่อนๆนี่ จะมีรอยยุบรอยแยกอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องสังเกตรอบข้างขอบ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นของเลียนแบบนี่ตึงเลยนะเสมอ <laughs> กันเลียนแบบเหมือนเอาอะไรมาขูดมาคูดเลยนะ แต่ของแท้นี่การเวลาเนี่ยทำให้เนื้อนี่ยุบเนื้อนี่หยดเนื้อนี่เหี่ยวเนื้อนี่ย่นนะ เพื่อนๆดูเนื้อด้านในแล้วเนื้อด้านในเขาก็จะชุ่มฉ่ำเห็นไหมครับถ้าของเลียนแบบเนี่ยโอ้โหเป็นเนื้อเดียวกันเลย เพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เป็นก้อนๆเลยนะนี่เม็ดแดงเห็นไหมครับ เม็ดแดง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 เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดพระธาตุก็เยอะนี่ฉ่ำเลยนะองค์เนี้ย เห็นไหมครับเม็ดพระธาตุนี่ฉ่ำเลยเนี่ยเม็ดพระธาตุโอ้โหเป็นก้อนเลยนะ เรามาดูด้านข้างกันนะเพื่อนๆสมาชิกเนี่ย เม็ดพระธาตุนี่สวยงามเห็นไหมครับนี่ โอ้โหเป็นก้อนๆเลยนะ พ่อใหญ่มหาก็บางคลิปก็จะพูดยาวหน่อยนะนี่เพื่อนๆสมาชิกเนี่ย ดูขอบข้างเขานะ เพราะว่าที่พูดยาวก็เพราะ มาเจอพวกขาดความอบอุ่นนะ ต้องให้แสงสว่างแห่งธรรมพวกเนี้ย ให้ไปสร้างบุญสร้างบารมีเยอะๆจะได้เหมือนชาวบ้านจะได้มีแบบชาวบ้านเขา เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดแดงแล้วก็เม็ดพระธาตุเนี่ย เม็ดแดงแล้วก็เม็ดพระธาตุเห็นไหมครับนี่ อันนี้ก้อนผงพุทธคุณเห็นไหมครับ ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะ นี่คือด้านหน้าพระนะ ปาดมาอย่างนี้นะครับนี่ ก้อนมวลสารจึงโยไปตาม วัตถุในการปาดนะ เห็นไหมครับนี่ นี่คือด้านหน้าใช่ไหมครับคือธรรมชาติด้านหน้าปาดมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยก้อนมวลสารเม็ดใหญ่ๆจึงโย ไปตามการปาดนะ นี่คือด้านข้างนะครับ นี่คือด้านข้างเนี่ยเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเนี่ย ก้อนมวลสาร เป็นไตๆเป็นเม็ดๆเลยนะเนี่ยนี่ก้อนมวลสารเลยนะเพื่อนๆเม็ดพระธาตุ องค์นี้จึงสวยงามนะ ดังที่พระยมหาได้กล่าวแล้ว ผ่านขมิ้นมาเนี่ยดูพระพักก็มีเม็ดพระธาตุนะ ก็ให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ